ยายสวัสดีครับ ยายวันนั้น ไอ เจ วี Tech อะมันติดค่าไก่ยายใช่ป่ะ
ใช่
เจ วี Tech อะ ไอ เจ วี Tech วันนั้นนะที่ยายให้ให้ไก่ไปอะมันไม่ได้จ่ายอะสองร้อยป่ะใช่ป่ะยาย
ใส่ลืมเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ ยายแก่แล้วไงจำไม่ได้ ขายดีป่ะ
เออพอได้
พอได้ อ่ะ เจ วี Tech มันมาฝากยายไอให้วันนั้นอ่ะ ยายจำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้
อ่ะมันบอกว่ายายอยู่ตรงเนี้ยผมก็เลยมาให้ ค่าไก่สองร้อยไง
เขาทำอะไรทำร้านอะไร
เปิดร้านยังไงร้านทำรถอะ เจ วี Tech อะอยู่มหาชัยอะ แต่ก่อนมันอยู่ที่นี่ไงแล้วมันก็ย้ายไปอยู่มหาชัยแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมรีบไปทำงานต่อ
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
จำได้ปะ
รู้ให้แล้ว
ที่ติดค่าไก่ยายวันนั้นไง เจวีเทคอะ
ให้แล้วยังก็ไม่รู้ไม่รู้
เออ เจ วี Tech อะที่ติดค่าไก่อะ
ถ้ามันยังไงคิดได้ก็มาเอาคืนนะ
เออ เดี๋ยวมาคืน
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ยายก็ไปใช้แหละ เจ วี Tech ฝากมาให้ เออยายน้ำใจดีว่ะบอกถ้าจำไม่ได้เอามาคืนสุดยอดนะ
ฟ้าเอ๋ยมีไว้ เฮ็ดหยัง หากเจ้าบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ ปากซอยตรงนั้น หากเจ้าลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง
ยายยาย วันนั้นยายไปขายอ่า ร้านร้านเบลเอ็มเอ็มไบป่ะขายขายของเก่าใช่ป่ะ วันนั้นน่ะขอทอนให้ตังค์ให้ยายผิดอ่ะ ใช่ มันขาดอีกสามร้อยอ่ะ วันนั้นอ่ะ ร้านเอ็ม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 ไบขายของเก่า จำได้ป่ะ ขอทอนให้ยายผิดสามร้อยอ่ะผมฝากมาให้ สู้ๆยาย เก็บของเก่าแถวนี้เหรอ
ค่ะเก็บอยู่แถว
เบลเอ็มเอ็มไบร้านขายของเก่าไง ฝากมาให้ทอนตังค์ผิดวันนั้นอ่ะให้ยายสามร้อย สู้นะยาย ลุง วันนั้นไปขายของเก่าร้านเบิร์ดชลทานใช่ป่ะ
ที่ไหน
ก็ไอ้เบิร์ดชลทานอ่ะมันบอกว่าลุงอ่ะวันนั้นอ่ะ ค่าเนี้ยมันจ่ายไม่ครบ วันนั้นไปขายของเก่าร้านเบิร์ดชลทานมันมาบอกผมผมก็เลยเอาตังค์มาให้ลุงเนี่ยผมขี่ผ่านมา วันนั้นน่ะวันนี้จ่ายลุงไม่ครบอ่ะ เบิร์ดชลธารน่ะ
จำผิดหรือเปล่า
เบิร์ดชลธารจำผิดได้ไงเขาบอกว่าลุงอยู่ตรงสายคลองเนี้ย ตั้งแต่ผมรีบไปของก็เลยบอกนั้นขอทอนตังค์ให้ผิด ที่ไปขายอ่ะ เออไปเถอะ มันอุตส่าห์มาฝากไว้ให้เบิร์ดชลธารอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาทวงมันนะ
เออ
เออค่อยมาทวงมันนะอ้าว
เอาไปใช้เลยครับผมครับ เบิร์ดชลธารไงมันบอกว่าลุงอ่ะพอที่มันได้ผิดวันนั้นอ่ะขายของเก่าอ่ะ แต่ลุงเคยไปอยู่ใช่ปะ อ๋อไม่เคยไปนะ